เปิดแล้วข้าวขาหมูซ้อโบเยาวราชสาขาหนองสมบูรณ์นครสวรรค์ ระหว่างประตู สิบเอ็ด ถึง สิบสอง ลิ้มชิมรสขาหมูรสเด็ดเนื้อนุ่มละมุนหนังละลายในปากชุ่มฉ่ำน้ำพะโล้ราดน้ำจิ้ม พริกดองแสนกลมกล่อมรสชาติถูกใจจานใหญ่ คุ้มค่าอิ่มจนจุก คณะผู้บริหารเทศบาลร่วมประชุมโรงเรียนสังกัดเทศบาลส่งเสริมการเรียนรู้รอบด้านสนับสนุนการทำงานร่วมกันเพื่อประโยชน์ของผู้เรียน นายจตุรวิทย์นิโรธธนรัตน์ รองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ นายบริพัตรนินเพชร ผู้อำนวยการส่วนบริหารการศึกษาพร้อมด้วยศึกษานิเทศ ผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูโรงเรียนเทศบาลวัดสุคตวรารามร่วมประชุมประจำเดือนของสถานศึกษาณห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลวัดสุคตวราราม ทเจ็ด ในการประชุมครั้งนี้ได้นำแนวทางจิตปัญญาศึกษา มาดำเนินการกิจกรรม เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ทั้งด้านความรู้ทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตลอดจน สนับสนุนการทำงานร่วมกันของผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษาและผู้เรียน
รายงาน